คุณโยมทุกท่านนะ เท่ากันกับข้อที่แล้วเลยนะ <laughs> ก็ดีนะคล้ายๆกับว่าเราเรียน private class มันจะมี group class กับ private class แต่ก่อนสมัยไปเรียน ถ้า private class เนี่ยจ่ายตัวต่อตัวจ่ายแพง ถ้าเป็น group class เนี่ยจ่ายราคาถูกกว่า เพ <laughs> ราะว่าเฉลี่ยกัน มันก็จะได้ประสบการณ์ทั้งสองแบบนะ ถ้าเรากล้าพูด ใน group class นี่ก็จะสนุกมากเลย มีเพื่อนเยอะแยะเลย แต่ถ้าเราไม่ค่อยเก่งอย่างเนี้ย เราไปแล้วก็รู้สึกอายเขา แต่ถ้า private class นี่ คือเราจะพูดได้ไม่ได้นี่ เราก็อยู่กับคุณครูแหละ เขาก็จะสอนให้เรา เราไม่รู้ตรงไหน เราอ่อนตรงไหนอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราปรับ เขาปรับพื้นฐานเรา นะ เพราะฉะนั้นนี่ คนมาก หรือว่าคนน้อยนี่ก็ไม่ใช่ เหตุแล้วก็ปัจจัยอะไร นะ เหตุปัจจัยจริงๆก็คืออยู่ที่ตัวเราแหละ นะ คนมากก็ดีไปอย่างนึงนะ ไม่เหงามีเพื่อนเยอะดี นะ แต่ข้อเสียก็มีนะ ดูแลได้ไม่ทั่วถึง นะ มาแย่งกันอยู่กันหลับกันนอนอย่างเงี้ย จำได้ว่าสมัยใหม่ๆหรือสมัยที่พระอาจารย์ท่าน พามาปฏิบัติเนี่ย บางคอร์ส30 40ก็มี นะ มาแย่งกันนอนเต็มแถวนี้นะ อันนั้นช่วงใหม่ๆนะ นานๆเข้าก็ ค่อยๆที่จะได้มาเรียนรู้แล้วก็ ไปที่อื่นบ้าง ฝึกฝนต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ก็จะมีขาประจำนี่ก็จะมาอยู่ ถ้าไม่ติดไปเดินป่าไปไหนนี่ก็จะมา <laughs> ทุกเดือนนะ ช่วงนี้กิจกรรมอะไรต่างๆก็เยอะมากขึ้น นะ แล้วเราทำงานเผยแผ่ เอาทั้งด้านทั้งทานศีลภาวนา เอาทั้งศีลสมาธิปัญญาให้มันควบคู่กันไป นะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปหน้ามาหลัง ให้พวกเราได้ พิธีกรรมกันสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเปิดไปหน้า 211 เปิดหนังสือไปหน้า 211 แล้วก็เอาคำบูชาพระรัตนตรัย ได้สมาทานศีลสมาทานพระ กรรมฐานกันก่อน ไม่ต้องแปลนะ ว่าดังๆพร้อมกัน เอาเลยอิมินาสกา
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เปิดข้ามไป219คำรัตนาศีลแปด เห็นไหมคำรัตนาศีลแปด
หน้าอะไรนะคะ
หน้าไหน218
215
215ในแถบดำมาแล้ว มาพร้อมกัน
มยัง ภันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยัง ภันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยัง ภันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ
หน้าต่อไป นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง และไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่า อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการลักของผู้อื่น และไม่ใช้ให้ผู้อื่นลัก อพรหมจริยาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นการ ประพฤติผิดพรหมจรรย์ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการพูดไม่จริง สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการเสพของมึนเมา อันเป็นที่ตั้งของความประมาท วิกาลโภชนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล นัจจคีตวาทิตวิสูกะทัสนะ มาลาคันทวิเลปนะธารณมันทนะ วิภูสนันฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการฟ้อนรำ ขับร้อง เล่นดนตรี การดูการละเล่น การทัดทรงสวมใส่ การประดับ การตกแต่งร่างกาย ด้วยเครื่องประดับ ด้วยเครื่องหอม เครื่องทา เครื่องย้อมผัดผิวให้งามต่างๆ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอตั้งเจตนา งดเว้นจากการนั่งนอน บนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ อิมานิ อัฏฐสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ อัฏฐสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ อัฏฐสิกขาปทานิ สมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย เปิดข้ามไป219ในแถบดำนะ ในคำสมาทานพระกรรมฐาน ในแถบดำ พร้อมกัน
อิมาหังภัคควา อัตตภาวังตุมหากังปริจจชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ขอมอบกายถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ขอมอบ อิมาหัง อาจาริยะ อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจจชามิ ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายตัวต่อพระอาจารย์ เพื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นิพพานัสสะเมภันเต สัจฉิกะระนัตถายะ กัมมัฏฐานังเทหิ ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ ขอท่านโปรดให้กรรมฐานแก่ข้าพเจ้า เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพานต่อไป อิมายะธัมมานุธัมมะปฏิปัตติยา รัตนัตตยังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัยด้วยการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมนี้ ด้วยสัจจวาจาที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้มีปัญญาประจักษ์แจ้งในอริยสัจ ได้สัมผัสวิปัสสนาญาณ ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ในฉับพลันทันทีด้วยเทอญ
ตัวแทน นั่งเก้าอี้ก็ได้ เข้าที่นะ นั่งสบายสบาย ทัศนีก็นั่งให้สบายสบาย ไม่ทรมานธาตุขันธ์ นะฟังสักนิดนึงนะในก่อนที่จะไป รับประทานอาหารกัน คุณโยมเคยปฏิบัติที่ไหนมาก่อนไหม
เคยเหมือนกันค่ะ ไปที่วัดธรรมกาย แล้วก็ปฏิบัติของหลวงพ่อวิริยัง
ครูสมาธิเนาะ
ค่ะ
นะ งั้นวันนี้เราก็มา เปิดนะคอร์สวัดใจนะ วัดใจมันมาจากคำว่าวัฒนะหรือว่าวัฒนา หรือว่าการพัฒนาหรือว่าการภาวนา หรือว่าการเจริญอันนี้ใช้แทนกันได้นะ อันนี้ ช่วงนี้ก็อากาศดีนะกลางคืนก็จะเย็นหน่อย นะ กลางคืนก็จะเย็นกลางวันก็จะร้อน ในระดับหนึ่ง พื้นที่ตรงนี้ก็30กว่าไร่ อันนี้เป็นคอร์สที่ ถือว่าสบายที่สุดแล้วมั้งนะ มันมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบนะ สบายสบายในความหมายหนึ่งก็คือทางด้านกายภาพนะสบายแน่ๆละ คุณจะทำอะไรก็ทำจะตีลังกาจะหกเหินหกกระเมน จะลอยลงเล่นน้ำ <laughs> จะทำอะไรก็ทำนะ อันนั้นคือสบายกายแต่ว่าอาจจะไม่สบายใจ คำว่าสบายใจก็หมายความว่า ใจที่มันผูกกับสิ่งอื่นคือใจที่มันไม่สบายนะ ที่จริงคนเราเนี่ยมองเห็นว่าถ้าเราได้คิดได้เผลอได้ฟุ้งไปเนี่ยมันสบาย เวลาเราเพลินไปในสิ่งต่างๆเราคิดว่ามันสบายนะ แต่ว่าสบายทางโลกแต่ว่ามันไม่สบายทางธรรมหรอกเพราะอะไรเพราะว่าเราตกเป็นทาส ของสิ่งเหล่านั้น การที่เราเอาจิตเราไปผูกไว้กับ คนอื่น ผูกไว้กับบ้านผูกไว้กับหมากับแมวอย่างเงี้ย เราออกมาเนี่ยเราห่วงหมาห่วงแมวไหม นั่นแสดงว่าเราเริ่มเป็นทาสแล้วละ เราเริ่มไม่สบายแล้วนะ ดังนั้นเราจึงมาพัฒนาใจ ของเราให้มันสบาย คำว่าสบายใจใจที่มันสบายคือใจที่มันเป็นปกติ นะนั่นคือสบายใจที่มัน มีความตั้งมั่นอันนั้นเป็นใจที่มันสบาย แล้วก็ใจที่มันรู้เท่าทันอารมณ์ที่มากระทบ อันนั้นคือใจที่มันสบาย นะฉะนั้นนี่ที่นี่นี่ จึงไม่ได้มีรูปแบบพวกเราเคยปฏิบัติรูปแบบยังไงมาก็ปฏิบัติตามนั้นแหละ เคยภาวนาพุทโธ มาก็ให้ฝึกเหมือนเดิมหรือว่าเคยดูท้องพองยุบมาก็ฝึกฝนไป หรือว่าเคยเจริญอานาปานสติ นะการดูลมหายใจต่างๆก็ทำไป คือถ้ามันไม่ออกจากกายจากใจนี่เป็นอันใช้ได้ แต่อย่าไปอยู่กับแสง อย่าไปอยู่กับนิมิตที่เราสร้างขึ้น บางทีเราสร้างนิมิตเป็นดวงแก้วดวงอะไรมาอย่างเงี้ย ไอ้ตัวนิมิตตัวนั้นน่ะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่กายหรือใจนะมันเป็นสิ่งที่จิตมันแค่สร้างขึ้นเฉยๆมันเป็นสมมติสัจจะ เป็นสมมติอารมณ์ที่ว่าเป็นอารมณ์โดยสมมติที่เราสมมติขึ้นนะ ทีนี้ให้เรามาอยู่กับอารมณ์ที่เป็นปรมัตถสัจจะอารมณ์จริงๆของเรา ที่มันเป็นจริงจริงๆเป็นความจริงโดย ปรมัตถ์นะ ก็คือกายใจนี่เป็นความจริงโดยปรมัตถ์ของมัน นะ ดังนั้นนี่เราสมาทานพระกรรมฐานเมื่อกี้เรามอบกายถวายชีวิตต่อพระรัตนตรัย เรา สมาทานไตรสรณคมนะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะว่า พวกเราขอระลึกถึงขอเข้าถึงนะขอไปถึงซึ่ง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกนะ นั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรามี ไตรสรณคมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้แล้วนี่ นั้นหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวลของเราก็ให้วางมันลงปลงมันไว้ก่อน นะหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวลของเรา อยู่ที่นี่หน้าที่อย่างเดียวก็คือการ ขออภัย หน้าที่อย่างเดียวของผู้ปฏิบัติอยู่ที่นี่ก็คือการทำความรู้สึกตัว นะเรา สมาทานศีล8นะ ทานข้าวกัน2มื้อ ก็คือมื้อเช้ากับมื้อกลางวัน ตอนเย็นๆก็จะมีน้ำปานะอยู่ตรงนี้ นะพอเราก็ถ้าหิวก็มาชงดื่มกันได้ โดยพิจารณาว่ามันเป็น เภสัช เป็นเครื่องยังร่างกายนี้ให้มันพออยู่ได้ พอเราทานข้าวกัน2มื้อเงี้ยร่างกายเราจะรู้สึกเบา มันรู้สึกว่าได้ดึงโปรตีนดึงไขมันส่วนเกินนี่ออกมาใช้ ทำให้ท้องมันพองๆหน่อย พอท้องมันพองหน่อยนี่จิตมันจะไม่มีกำลัง ให้มันหิวหน่อยให้มันง่วงๆหน่อย ให้มันพองๆหน่อยเนี่ยจิตมันจะไม่มีกำลังมากมันจะไม่ซัดสาย มันจะมาเห็นแต่ความทุกข์ มาเห็นแต่ ปรมัตถสัจจะ ที่ว่าเป็นอารมณ์โดยปรมัตถ์นี่แหละ สังเกตดูว่าถ้าเรากินอิ่มนอนอุ่นนะจิตก็มีกำลังของเขา โทสะก็เกิดง่าย ราคะก็เกิดง่าย มัน แอบไปเที่ยว แอบไปเป็นทาสนะ เที่ยวไปโกรธคนโน้นไปเกลียดคนนี้นะ อยากได้โน่นอยากได้นี่ขึ้นมาคิดถึงแต่ ของอยู่ของกินอย่างนี้นะอันนั้นคือ จิตสมบูรณ์ กิเลสก็เลยอ้วน กิเลสอ้วนพี นั่นแหละถ้าให้มันพองๆหน่อยเอากายฝึกจิต เอาจิตนี่ฝึกกาย มันพองๆหน่อยแล้วมันไม่มีกำลังมันไม่ดื้อมากมันไม่พยศ เขาเรียกว่ามันมาปราบพยศลดมานะ ของใจเองเพราะว่าใจเราเองมันเป็นนามธรรมนะ มันไม่เหมือนกายเด้ กายเนี่ยมันยังบอกได้ว่า สูงต่ำ ผอมพี มันยังบอกได้ นะแต่ว่าใจเรานี่มันบอกไม่ได้เราต้องบอกเราก็เห็นด้วยตัวเอง ท่านจึงสอนให้เรานี่สันทิฏฐิโกนะ เห็นด้วยตนเองนะ ให้ ปฏิบัติให้มันเห็นด้วยตนเอง อากาลิโกว่าธรรมะมันเป็น อาการะมันไม่มีการไม่มีเวลาหรอก มันพุทธเจ้าท่าน เสด็จดับขันธปรินิพพานไปท่านก็ไม่ได้เอามรรคผลนิพพานไปด้วยนะ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะท่านก็ไม่ได้เอาไปด้วย ก็ยังคงเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่ทุกวันนี้ ที่ไหนก็ตามนะที่มันมีความทุกข์ที่นั่นแหละมันมีความพ้นทุกข์อยู่ ที่ไหนก็ตามนะที่มันมีความฟุ้งซ่าน ที่นั่นแหละมันมีความไม่ฟุ้งซ่านอยู่ ที่ไหนก็ตามมันมีความโกรธความโลภความหลงอยู่ที่นั่นมันมีความไม่ โกรธไม่โลภไม่หลงอยู่ เพียงแต่ว่าเรามองยังไม่เห็นเข้ายังไม่ถึง ปัญญายังไม่รู้รอบมันก็เลย ยังไม่เข้าใจ สิ่งเหล่านี้ งั้นสิ่งที่เตือนพวกเราทุกคนก็คือว่าเรามาอยู่ที่นี่ให้เราได้ อยู่กับธรรมชาติกลมกลืนกับธรรมชาติ สิ่งที่เราต้องทำตอนแรกเลยก็คือปิดมือถือก่อน ปกติจะเก็บมือถือไว้ให้นะ แต่ว่าเราก็โตๆกันละ เราก็ดูแลตัวเองได้ ปิดสัญญาณมือถือก็บอกญาติบอกลูกหลานอะไรเอาไว้ ว่าแม่มาอยู่ประพฤติปฏิบัติทำ 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย แล้วขออยู่กับตัวเองอยู่กับดูกับตัวเองนะ หรือว่าจะเปิดโหมดเครื่องบินไว้ก็ได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนตี 3 ตี 3:30ก็แล้วแต่ เพราะว่าตี 3:30จะมีระฆังปลุกอยู่ละนี่ นะแล้วก็ตี 4แล้วก็มาพร้อมกันที่นี่มาสวดมนต์ทำสมาธิตอนเช้า ส่วนตอนเย็นก็ 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่ง 5:15 5 โมงเนี่ยก็อาบน้ำอาบท่าได้ละ สัก 4 โมงนี่ก็มาช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูเจริญสตินอกรูปแบบไป บางทีการไปเพ่งไปจ้องไปจี้ไปตั้งท่าตั้งทางเอามันทำให้ไม่เป็นธรรมชาติ เราอย่ามาเอาอะไรที่นี่ที่นี่ไม่มีอะไรให้เราเอา ไม่มีความสงบไม่มีความพ้นทุกข์ไม่มีความ รู้แจ้งอะไรหรอกนะ ถ้าเราอยากมาด้วยความอยากมาด้วยความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น อันนี้ก็จะทำให้เราผิดทาง เราไม่ได้มาทำให้มันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นมา เป็นผู้วิเศษขึ้นมาก็ไม่เอาไม่เป็นผู้วิเศษ เป็นคนธรรมดานี่แหละพอละ เป็นคนธรรมดาที่รู้เท่าทันจิตตัวเองเนี่ยพอละ รู้เท่าทันกิเลสที่มันเกิดขึ้นรู้เท่าเอาทัน รู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้เขาว่า แต่ที่จะรู้แน่ๆก็คือรู้ทั้งแก้ แล้วก็รู้ทั้งกัน นะที่มันจะเกิดขึ้นนะ นั้นมีหลักปฏิบัติง่ายๆอยู่ในหลักสติปัฏฐานสูตรก็คือ 1ให้มีสตินะ คำว่ามีสติก็หมายความว่ามีทั้งสัมปชัญญะด้วยนะสติคือความระลึกได้ ระลึกได้ที่กายที่ใจเราว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ สัมปชัญญะก็คือความรู้สึกตัวขึ้นมาทีละขณะทีละขณะ ได้ยินก็รู้ว่าได้ยินเห็นก็รู้ว่าเห็นนั่งก็รู้ว่านั่ง เคี้ยวก็รู้ว่าเคี้ยวเดินก็รู้ว่าเดินพอละ นะทำความรู้สึกอย่างนี้พอละ มีสติสองรู้ที่กายที่ใจ ก็คือรู้ที่ร่างกายกว้างศอกยาวานาคืบนี่แหละรู้ลงในปัจจุบันได้ ส่วนรู้ใจเขาเรียกว่าอนุปัสสีก็คือการตามเห็น นะมันเผลอคิดไปละก็กลับมา เผลอคิดไปละก็กลับมาอยู่กับฐานกายเรา นะ มีสติรู้ที่กายที่ใจสามรู้ในปัจจุบัน อย่าไปรู้อดีตนะอย่าไปรู้อนาคตนะ อดีตก็คือสิ่งที่มันผ่านไปละมันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ ไม่ว่าเราจะเคยทำชั่วทำดีมามากมายขนาดไหนก็ตาม ต่อให้ชั่วที่สุดเนี่ยก็สามารถบรรลุธรรมได้นะถ้ายังไม่ได้ทำอนันตริยกรรม ถ้ายังไม่ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต นะทำสังฆเภทนะฆ่าพระอรหันต์อย่างเงี้ยก็ยังบรรลุธรรมได้ อย่างเช่นพระ องคุลิมานอย่างเนี้ยฆ่าคนไปพันกว่าศพ ฆาตกรต่อเนื่อง ท่านยังไม่ได้วางดาบเลยเห็นไหมยังไม่ได้มาสมาทานศีลเหมือนเราเลยนะ เพียงได้ฟังคำสอนไม่กี่คำอันนี้ก็ทัดใจ เปลี่ยนใจท่านได้ เข้าถึงธรรมได้ นะอันนี้คือ มันจะสามารถพลิกจิตพลิกใจได้อยู่ที่เราเข้าถึงธรรมชาติ นะอยู่ที่กายที่ใจเรานี่แหละมีสติ นะ รู้ที่กายที่ใจรู้ในปัจจุบัน อนาคตก็ยังมาไม่ถึงอย่างนี้นะก็อย่าเพิ่งคาดหวังมัน พรุ่งนี้จะเป็นยังไงมะรืนจะเป็นยังไง เดือนหน้าปีหน้าจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เอาชีวิตของเราตอนนี้ก่อน ร่างกายอยู่ไหนก็พยายามให้ใจมันอยู่ตรงนั้น อยู่ที่นั้น ไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดทุกอิริยาบถ เป็นเวลาของการฝึกตน ดังนั้นการปฏิบัติไม่ใช่แค่ว่าเรามานั่งหลับตาแล้วก็เดินจงกรมนะ อันนี้แค่ 15% ถามว่าจำเป็นไหม ก็จำเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะ ก็ฝึกไว้เป็น เพื่อให้เป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรม อยู่ในรูปแบบ อาจจะสักเดิน30นาที นั่ง30นาทีอย่างนี้นะ เดินไปเดินมาจังกมะคือการเดินกลับไปกลับมาอย่างมีสตินะผู้เริ่มต้น หรือจะเดินสัก1ชั่วโมงนั่ง1ชั่วโมงก็ได้ตามธาตุขันธ์ของเรา นะนั่งสมาธิก็นั่ง มีสติรู้สึกตัวนะนั่งดูตัวเองนะไม่ได้นั่งคิดไปอื่นนะ ธรรมะไม่ใช่การไปนั่งคิดเอา ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ว่าเป็นการเข้าไปรู้ในปัจจุบัน เป็นการเข้าไปศึกษาเรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ และสุดท้ายก็คือรู้เพื่ออะไรรู้เพื่อไม่ให้มันเกิดความยินดียินร้ายนั่นเอง ไม่ใช่รู้เพื่ออะไร ไม่ใช่รู้เพื่อที่จะบรรลุธรรมไม่ใช่รู้เพื่อที่จะเป็นผู้วิเศษขึ้นมา แต่รู้เพื่อรู้รู้แค่รู้แค่นั้นเอง อย่างที่พระอาจารย์มหาวิเชียรท่านให้ keyword เอาไว้แค่รู้ใช่ไหม มันไม่ได้รู้เพื่ออะไรรู้เพื่อว่าให้มัน สักว่าให้เกิดความรู้ สักว่าเป็นที่อาศัยให้ใจได้ทำงานแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใจเรามันไม่มีที่อยู่ไม่มีเครื่องอยู่เนี่ยมันก็จะวิ่งลอยไป ลอยไปในอดีตบ้างอนาคตบ้าง แล้วก็กลายไปเป็นทาสเขา คิดถึงหน้าลูกหน้า สามีหน้า หมาแมวแล้วก็กลายเป็นทาสลูกทาสสามีทาสหมาแมวเห็นไหม ดังนั้นเราต้องมีความเป็นใหญ่ในตัวเองไม่ยอมไปเป็นทาส ของสิ่งเหล่านั้น ถ้าจะนึกถึงหน้าให้นึกถึงหน้าตัวเองดีกว่า นึกถึงหน้าตาตัวเองให้มันชัดเจนเป็นยังไง แล้วนึกถึงคนอื่นเนี่ยมันเป็นสมุทัยผลมันคือทุกข์นะ ถ้าเรานึกถึงตัวเองเนี่ยมันเป็นมรรคผลมันคือนิโรธมันคือนิพพาน ดังนั้นก็ฝึกดับ ความทุกข์ของตนเองตั้งแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะ ดังนั้นก็จะพาพวกเราทำตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะเสร็จนี้ก็ให้พวกเราได้ไปประเคนภัตตาหารเนาะ เราก็จะได้รับประทานข้าวกัน พอรับประทานข้าวเสร็จก็ตามอัธยาศัยของแต่ละท่านละทีนี้ ฝั่งโน้นจะเป็นโบสถ์นะฝั่งโน้นจะเป็นป่ายางฝั่งนี้จะเป็นลานธรรม เราก็เลือกเอา นะก็เดินจงกรมสลับกับนั่งสมาธินะตอนบ่ายเรา นะหิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำนั่นเอง ทำอะไรให้มันสบายสบายเหมือนกับว่า เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติ อยู่กับลมหายใจตัวเองสังเกตใบไม้ใบหญ้าดู ฟังเสียง จักจั่น เลไรเรียดลิงร้องเสียงนกเสียงกา เสียงหมาเห่าเสียงช่างทำงานอะไรอย่างเนี้ย ลมที่มาพัดถูกต้องกายรู้เท่าทันถึงลมที่มากระทบกาย รู้สัมผัสที่มันบริสุทธิ์ในปัจจุบัน ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับธรรมชาติ นะส่วนบทเรียนอื่นๆก็ค่อยจะให้ไป เป็นลำดับลำดับไป นะดังนั้นก็ ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะ ที่กำลังชมอยู่ก็ดีหรือว่ามาปฏิบัติธรรมด้วยกันก็ตาม บางคนบางท่านก็ไม่ได้มาแต่ก็สนับสนุนด้วยจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆก็ขอบุญที่เราท่านได้ช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานี้ จงส่งผลปฏิพรย้อนสอนให้พวกเรานั้นเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญ มีโอกาสที่จะได้ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนานำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกันจงทุกท่านเทอญ ไปเดี๋ยวพวกเราลุกไปประเคนภัตตาหาร แล้วก็เตรียมตัวตักอาหารมารับประทานกัน